สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐนันท์สิริเจริญครับ เป็นอาจารย์ประจำรายวิชานี้ ซึ่งก็สอนวิชานี้มา 10 กว่าปีแล้วนะครับ รวบรวมเอาประสบการณ์จริงมาบอกมาเล่ากัน จริง ๆ เขาบอกว่าวิชาเนี่ยสุนทรียศาสตร์เนี่ยไม่จริง ๆ แล้วไม่ต้องเรียนเฉพาะคณะนิเทศศาสตร์นะครับ จริง ๆ แล้วทุกคณะสาขาวิชาสามารถจะมาเรียนวิชานี้ได้ เพราะว่ามันจะให้สุนทรียะกับชีวิต จะทำให้การมองโลกของเราอยู่บนโลกนี้ได้มีความสุขมากขึ้น คนเราไม่ได้สมหวังทุกอย่าง ไม่ได้มีความสุขไปทุกครั้งทุกวันทุกวินาทีนะครับ เราก็มีความทุกข์ปนบ้าง ความกังวลใจปนบ้าง แต่ถ้าชีวิตของเรามีสุนทรียะนะครับ มองทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวมีความงาม มันเป็นความงามที่แอบซ่อนอยู่ คนที่อยู่กับเรานะฮะครอบครัวสมาชิกของนักศึกษาทั้งหลายนะครับ มีความงดงามที่แอบแฝงซ่อนอยู่ คุณพ่อคุณแม่เราแม้จะชอบบ่นนู่นนี่นั่น แต่ท่านก็บ่นด้วยความรักและความหวังดี อย่างนี้เป็นความงดงามนะครับ อยากยกตัวอย่างให้เห็นว่าวิชาสุนทรียศาสตร์นี่มันดียังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงการเป็นนักศึกษานิเทศศาสตร์ จะเป็นบัณฑิตนิเทศศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเราก็จะเจาะลึกไปเฉพาะในส่วนของการศึกษาเรื่องความงามที่นำมาปรับใช้ในวิชาชีพครับ เราจะสร้างงานผลิตงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีจินตนาการของความรู้สึกว่ามองสิ่งนู้นสิ่งนี้งามนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้จินตนาการเนี่ย การผลิตผลงานสร้างสรรค์ทางนิเทศศาสตร์มันจะทำได้ไม่ดี มันทำได้ไหมมันทำได้ครับ แต่มันอาจจะเป็นเพียงการไปก๊อปปี้เขาดูคนอื่นประทับใจเขาแล้วก็ลอกเขามา ทั้งหมดเลย หรืออย่างน้อยก็ 90% กว่าๆอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้นะ มันใช้เป็นเพียงแรงบันดาลใจ inspiration เมื่อเรามีแรงบันดาลใจแล้ว เราก็เอาสิ่งนั้นเนี่ย มาคลี่คลายนะมาปรับปรุงมาดัดแปลงเป็นของเราเอง นี่คือเนื้อหาสาระของวิชา CA 1053 สุนทรียศาสตร์เพื่อนิเทศศาสตร์ของเรานะครับ ตอนนี้เราจะเรียนอะไรบ้าง มันมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์กับประสบการณ์ทางความงาม แน่นอนที่สุดนะครับ เราแตกต่างกันจากวัฒนธรรมครอบครัวประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนเป็น frame of reference นะเรามีกรอบแนวความคิดกรอบประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเราจะมองความงามมีประสบการณ์ทางความงามที่ไม่เหมือนกัน บางคนชอบเสื้อสีดำบางคนชอบเสื้อสีขาว บางคนชอบโทนเข้มข้นมันแบบ dark dark หน่อยชอบ มันดูแบบเท่อะไรเงี้ยแต่บางคนชอบหวานหวานอะไรอย่างนี้เป็นประสบการณ์ครับ เราจะต้องศึกษาเรื่องการพัฒนาประสาทสัมผัส ประสาทสัมผัสมีอะไรบ้างครับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส รูปสวยๆ กลิ่นหอมๆรสชาติอร่อยอร่อยแล้วก็สัมผัสนิ่มนวลรูปสวยๆเสียงเพราะๆกลิ่นหอมๆรสชาติอร่อยอร่อยสัมผัสนิ่มนวลที่เราเรียนจบมาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ว่าจะด้วยสาขาวิชาใดก็แล้วแต่เราจบมาเพื่อจะตอบสนองตลาดแรงงานนะฮะ องค์กรต่างๆนั่นเองนะตลาดแรงงานนั่นคือเช่นนั้นนะและกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มผู้ใช้บริการก็คือตอบสนองประสาทสัมผัสทั้ง5ของเขาเขาอยากได้รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสชาติอร่อยอร่อยสัมผัสนิ่มนวลโอ้ยผ้าชิ้นนี้มันนุ่มนวลเหลือเกินอยากเอาไปตัดเสื้อใส่แล้วมันคงจะดีนะอยากซื้อให้กับคนรักซื้อให้กับลูกลูกอยากซื้อให้กับพ่อแม่นี่คือการพัฒนาประสาทสัมผัสเพราะฉะนั้นเราผลิตงานมานี่นะครับอย่างที่นักศึกษาเห็นว่าผมยืนอยู่ตรงนี้เชื่อไหมครับว่าเราประกอบชิ้นส่วนต่างๆมีพี่ๆมากมายเลยนะทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาด้วยการต้องการให้ทุกคนได้รับรูปสวยเสียงเพราะชัดเจนนะฮะดูแล้วจะได้มีความสุขเพลิดเพลินใช้จินตนาการเมื่อเรียนรู้แบบมีความสุขผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้แบบมีความสุขที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าเรียนให้เพลินคือเอา play and learn มาบวกกัน play คือเล่นใช่ไหมครับ learn คือการเรียนรู้เมื่อ play and learn เล่นและเรียนไปด้วยก็มันจะทำให้เกิดความเพลิดเพลินสมาร์ทกันเนาะ play and learn กลายเป็นเพลินถ้าท่านเพลิดเพลินนักศึกษาเพลิดเพลินนะครับนักศึกษาเข้าใจในคุณค่าและความเข้าใจในศิลปะที่อยู่รอบๆตัวเรานักศึกษาสามารถจะนำมันไปสร้างงานศิลปะได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์นะถ้ามาดู วิชานี้ออนไลน์นะครับอยากบอกว่าเอาไปปรับใช้ประยุกต์ใช้กับศาสตร์ของท่านได้เช่นสมมุติเป็นพยาบาล ต้องไปดูแลคนไข้ถ้าท่านไม่มีศิลปะในการสื่อสารศิลปะในการที่จะทำให้คนเจ็บคนป่วยคนที่เขามีความทุกข์ร้อนเนี่ยเขาได้สบายใจ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมครับการที่จะมีศาสตร์ทางพยาบาลเพื่ออะไรครับดูแลทั้งจิตใจและร่างกายของเขาเพราะฉะนั้นการดูแลเขาใช้ศิลปะได้ศิลปะในการสื่อสารการพูดการเจรจาการสื่อสารนั่นเองสื่อสารด้วยสุนทรียะสื่อสารให้กำลังใจเขาสื่อสารให้เขามีความหวังอะไรเช่นนี้เป็นต้นแล้วการสื่อสารนี่บางทีเชื่อไหมครับว่าศิลปะนี่ทำได้หลายอย่างผมเคยเจออย่างนี้นะนักศึกษา คนที่นอนเจ็บป่วยเลยนะนอนเตียงเลยนะเป็นผู้สูงอายุแล้วนะครับปรากฏว่าลูกนะเขารู้ว่าลูกชายรู้ว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนชอบดนตรีชอบแคนแกก็เอาแคนไปเป่าหลายคนอาจจะเคยเห็นนะตึ้งตึ๊ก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  สมมติเป็นแคนนะปรากฏว่าคุณพ่อนะครับนอนอยู่นะนอนป่วยอยู่พอได้ยินเสียงแคนนั้นนะครับแกเริ่มเซิงเลยนะฮะนี่คือรสชาติและอิทธิฤทธิ์ความมหัศจรรย์ของดนตรีนี่คือศิลปะอย่างหนึ่งครับเป็นเรื่องจริงเลยนะฮะเสียงร้องเสียงดนตรีก็คือหนึ่งในศาสตร์ของวิจิตรศิลป์นะเรามีเรื่องราวของการจิตรกรรมประติมากรรมวาดภาพปั้นนะครับนาฏกรรมนะครับนาฏศิลป์ใช่ไหมร่ายรำร้องเพลงมีวรรณกรรมการเขียนนั่นคือวิจิตรศิลป์นั่นเองนั่นคือศิลปะนั่นเองที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา ทุกอย่างในตัวเรานี้เป็นศิลปะทั้งสิ้น ที่นักศึกษาเห็นผมนี่เป็นการออกแบบนะเป็นรุ่นพี่ของเราออกแบบเสื้อโค้ทเสื้อแจ็คเก็ตอันนี้เวลาจะไปออกกองต้องมีโลโก้ของมหาวิทยาลัยของเราจะได้ไปไหนแล้วคนรู้ ต้องใช้สีนี้เป็นสีของคณะนะ อะไรลักษณะนี้เป็นต้น ทุกอย่างรอบตัวเราเป็นศิลปะทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเราจะวิเคราะห์ศิลปะกัน เราจะใช้หลักการทางสุนทรียศาสตร์ และหลักการทางนิเทศศาสตร์มาผนวกกัน นิเทศศาสตร์คืออะไรครับ นิเทศศาสตร์ผมถามนักศึกษาว่าท่านนักศึกษาเรียนคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า แม่ก็ถามพ่อก็ไม่รู้จักคุณปู่คุณย่าบอกเอ้ยเรียนอะไรล่ะไอ้หนูเอ้ยผมเรียนหนูเรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ มันเป็นอะไรล่ะมันคณะอะไรเนี่ยปู่ย่าไม่รู้พ่อแม่ไม่เข้าใจ บอกท่านเลยครับ มันเป็นรากศัพท์จากชื่อคณะของเราอยู่แล้ว มันเป็น faculty มันเป็นคณะของอะไรครับ Communication Arts Communication คือการสื่อสารใช่ไหมครับ Arts คือศิลปะ มันเป็นศิลปะในการสื่อสารนั่นเอง และเราใช้ศิลปะในการสื่อสาร เราเรียนจบมาฝึกเพื่อทำวิทยุก็ได้ ทำทีวีก็ได้นะครับ ออกแบบ graphic design ก็ได้ เราเป็นศิลปะการแสดงเราก็ได้นะครับ เราสามารถประชาสัมพันธ์ได้ เราทำอะไรได้หลายอย่าง เพราะว่าเราใช้ศิลปะในการสื่อสาร ซึ่งบางคนไม่ถนัดในการที่จะพูด ก็ใช้ศิลปะในการสื่อสารในการออกแบบ graphic design ทำ motion graphic ทำหนังทำ short film อะไรหลายอย่างเหล่านี้ล้วนเป็นศิลปะทั้งสิ้นนะดังนั้นบอกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายว่า หนูเรียนผมเรียนวิชาที่ศึกษาและฝึกทักษะเรื่องของการสร้างสรรค์ศิลปะในการสื่อสารค่ะจะได้เอาไปทำงานในองค์กรสื่อเดี๋ยวนี้มากมายเลยองค์กรสื่อสารมวลชน องค์กรที่เกี่ยวข้องกับบริษัทโฆษณาประชาสัมพันธ์ มีอาชีพรองรับท่านอีกเยอะแยะมากมาย ผมบอกเลยครับว่าไม่มีการตกงานและไม่ต้องกลัว AI ด้วย AI คืออะไรครับ AI คืออะไรปัญญาประดิษฐ์ที่เขาบอกใช่ไหมฮะเป็น artificial intelligence นะมนุษย์ประดิษฐ์มันขึ้นมา เราไม่ต้องกลัว AI ไม่ต้องกลัว robot ไม่ต้องกลัวหุ่นยนต์เพราะอะไรครับเขาป้อนใครป้อนข้อมูลครับไปให้เขาทำงานให้เรา หมุน นะฮะหมุนขวดเอาขวดว่าง เอาขวดส่งกล่องครับเอาขวดส่งไปในกล่อง นั่นคนใครทำครับ มนุษย์ป้อนให้ robot ทำใช่ไหมฮะคนไม่ต้องไปทำงานซ้ำซากอย่างนี้ แต่พวกเราต้องใช้ Creative เรามีความคิดสร้างสรรค์ครับ ซึ่ง robot ทำไม่ได้ AI ทำไม่ได้ AI จะทำได้เมื่อเราเรียนรู้ที่จะใช้เขา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตกงาน ถ้าเรามีความคิดและฝึกฝนทักษะฝีมือ นั่นคือสิ่งที่อยากบอกว่าวิชานี้จะให้ตรงนี้กับนักศึกษา ดังนั้นต้องมีกำลังใจในการเรียน แล้วเราจะประยุกต์หลักการทางสุนทรียศาสตร์ที่เราเรียนเนี่ยไปใช้ในงานนิเทศศาสตร์ เพื่อตอบสนองตลาดแรงงานที่เราจะจบออกไปแล้ว ไปทำงาน เราเรียนศิลปะแต่ไม่ใช่ศิลปะแบบ pure art แบบ fine art ล้วนๆนะครับ เป็นวิจิตรศิลป์แบบโอ้โห เราไม่ใช่อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ขอประทานโทษรุ่นพี่ผมนะฮะเพราะว่าผมจบที่คณะจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์นะครับที่มหาวิทยาลัยศิลปากรในการเจอกันนะฮะ อาจารย์ว่าคืออาจารย์เฉลิมวัดรงคุณเนี่ยมันต้องทุกอย่างมันต้องเต็มไปด้วยจินตนาการเข้าใจไหมอะไรเงี้ยนะเราไม่ต้องขนาดนั้นเพราะเราเป็น communication art เราเป็นศิลปะพาณิชย์ครับ <laughs> ศิลปะพาณิชย์คืออะไรศิลปะพาณิชย์คือเมื่อเรามีความรู้มีทักษะแล้วเราจะความรู้และทักษะของเราที่มีเนี่ยนะไปทำงานให้กับบริษัทโฆษณาประชาสัมพันธ์บริษัทที่เขาทำสื่อบริษัท organization องค์กรสถานศึกษาอย่างนี้จบไปแล้วกลับมาทำงานที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติของเราก็ได้เป็นลูกหม้อของเราอยู่แล้วนะมีองค์กรต่างๆหน่วยงานกรมกองฝ่ายสำนักอะไรที่จะให้ทุกคนได้กลับมาทำงานได้หรือไปทำงานที่อื่นๆได้หมดเลยทุกองค์กรต้องมีนิเทศศาสตร์อยู่ในนั้นครับทำอะไรไม่มีนิเทศศาสตร์นี่มันแห้งแล้งดังนั้นเรื่องของการออกแบบเราจะเรียนกันเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีอะไรบ้างครับเมื่อเตรียมตัวเรียนวิชานี้ ต้องมี art appreciation คือมีความชื่นชมรื่นรมมีสุนทรียะในงานศิลปะถ้าท่านมองงานศิลปะว่าไม่สวยงามแล้วก็เสร็จเลยแต่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่เป็นเช่นนั้นนะครับเราต้องมี music appreciation นะเราไม่ใช่จะดูแต่งานศิลปะงานเขียนงานวาดงานปั้นอย่างเดียวนะแต่เราต้องใช้หูด้วยอย่างที่บอกพัฒนาประสาทสัมผัสทั้ง5ใช่ไหมครับ รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสชาติอร่อยสัมผัสนิ่มนวลรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่คือประสาทสัมผัสของมนุษย์5ประการนี้เท่านั้นที่มนุษย์ทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นไหน Gen B Gen X Y Z Gen Z จนมาถึง Gen Alpha เราถึงทุกวันนี้นะเป็นมนุษย์พันธุ์ที่พูดยากที่สุดเลยนะคือมนุษย์พันธุ์ของ Gen Alpha เขาว่าอย่างนั้นนะสำหรับเราเนี่ยเราเป็น Gen Baby Boomer หลังสงครามโลกครั้งที่2แล้วนะครับเพราะนั้นแต่ว่าเราพยายามปรับตัว ให้เข้ากับทุกท่านนะฮะเอาเป็นว่าทุกคนเกิดมาทุกยุค Gen ที่เกิดมา Gen เนี่ยคือการเกิดนะ Generation เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องการอะไรครับต้องการพัฒนาความสุขทางประสาทสัมผัสทั้ง5ทั้งสิ้น นะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเราทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้ได้ทำงานได้เงินขึ้นมาเรียนหนังสือเพื่อจะจบให้พ่อแม่สุขใจเราสุขใจเพื่อนชื่นชมนะเพราะเราต้องการให้เขามาชื่นชมเรามองเราว่าเรามีรูปงามมีคุณวุฒิวัยวุฒิแล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปทำสิ่งที่ดีให้กับเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเราเองเพราะฉะนั้นไม่ได้ดูเฉพาะรูปนะครับนอกจาก Art Appreciation แล้วต้องมี Music Appreciation Appreciate Appreciate ที่เขาชอบล้อกันนะแหมวันนี้รู้สึก Appreciate เหลือเกินคือ Appreciate เหลือเกินนะฮะคือมีความพึงพอใจมีสุนทรียะมีความรื่นรมในสิ่งนั้นท่านต้องฟังดนตรีแล้วรื่นรมนะฮะดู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  เนี่ยฟังแล้วแบบบันเพลินพอฟังเรื่องนี้โอ้มันน่าจะเป็นเพลงประกอบหนังโฆษณาเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อย่าลืมขอลิขสิทธิ์เขาก่อนนะฮะตอนนี้ยุคนี้ลิขสิทธิ์เป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะชอบใจอะไรก็แล้วแต่ให้อ้างอิงด้วยนะฮะอย่าหยิกเข้ามาเฉยๆนะครับอ้างอิงว่าแหล่งที่มาของข้อมูลของภาพของเสียงนี้มาจากไหนอย่างไรอย่างน้อยขอบคุณเขาไว้ก่อนนะ เขาจะได้อย่างน้อยเขาก็ดีใจนะเขาก็จะได้แบบว่าช่วยสนับสนุนเราเพื่อการศึกษาเนาะนอกจากนั้นสุนทรียศาสตร์จะนำทุกคนพัฒนาตนเองไปสู่การมีคุณค่าของมนุษย์ เห็นไหมครับเคยฟังนี่ไหมครับชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนักเห็นไหมครับแม้แต่สถาบันเบื้องสูงของเราพระมหากษัตริย์ของไทยเรายังกล่าวบทกลอนอันนี้ไว้นะครับขอประทานโทษถ้าเรียกผิดนะครับ คือเป็นเรื่องราวที่บอกว่าดนตรีนั้นยังต้องสอดแทรกอยู่ในทุกสิ่ง นักศึกษาลองคิดดูว่าถ้าโลกนี้ไม่มีดนตรีนี่จะเป็นยังไงครับมันจะเงียบแล้วมันจะแบบโอ้โหโลกนี้มันไม่น่าอยู่สมัยคนป่าสมัยก่อนไม่รู้จักโน้ตโดเรมีฟาซอลาซีโดยังใช้การเคาะปุกจักตุกตุกตุกปะตุกปุกปุก โอ้โหเขาก็ทำเสียงเขาก็ส่งสัญญาณไฟของเขาเนาะเขาก็คุยกันได้สื่อสารกันได้จนสร้างออกมาเป็นเพลงอะเป็นเพลงชาวเผ่าต่างๆ โอ้โหมันมากนะฮะไปใครไปดูพวกเอาชาวเขาเหล่านี้นะครับที่เขาทำชนกลุ่มนี้นะฮะเขาก็มีวิธีการสื่อสารของเขาเพราะฉะนั้นนะครับเราจะมีคุณค่าของความเป็นมนุษย์มากขึ้นเรียนวิชานี้ท่านจะทำเอาอะไรเอาไปไหนฮะไปสร้างประโยชน์ให้กับทั้งตัวท่านเองบุคคลรอบข้างครอบครัวและสังคมประเทศชาติผมจะบอกเลยเอ้ยผมพูดโอเวอร์เกินไปหรือเปล่าถามว่าขออนุญาตเอ่ยนามเขาเจ๊กหมานะครับถามว่าเจ๊กหมาจะดังขึ้นมาได้ยังไงครับถ้าเขาไม่ใช้สื่อถ้าเขาไม่ฉลาดที่จะเรียนรู้การใช้อินเทอร์เน็ตเขาจะเกิดบนโลกนี้เหรอครับอาลีบาบาจะเกิดบนโลกนี้เหรอครับแต่เขากับเราเป็นพันธมิตรกันเนาะเพราะฉะนั้น คนจะรู้จักนายกไหมคนจะรู้จักรัฐมนตรีไหมคนจะรู้จักผู้บริหารคนดังเซเลบไฮโซทั้งหลายของสังคมไทยและสังคมโลกนี้ไหมครับคนจะรู้จักดาราฮอลลีวูดไหมครับถ้าเขาไม่ออกผ่านสื่อเพราะฉะนั้นมันพัฒนาได้ นั่นคือโอ้โหนี่ทั้งหมดที่ผมพูดไปนี่คือการเกริ่นนะครับ <laughs> เพื่อสร้างแรงจูงใจนะครับแต่ผมจะเข้าเนื้อหาหลักสำคัญนะฮะเอ๊ะเรามีการสอบไหมเนี่ยผมว่าเราควรจะมีการสอบกันหน่อยนะครับเพราะว่าการฟังไปแล้วนะฮะอาจจะฟังประทับใจปุ๊บนะฮะพอจบปิดนะฮะสื่อของเราปั๊บนะครับท่านก็ลืมหมดเลยคืนผมมาหมดเลยเพราะฉะนั้นท่านฟังไปด้วยท่านต้องอย่างหนึ่งคือท่านต้องจำให้ได้ด้วย ผมไม่ได้บอกให้นักศึกษาจำแบบเป็นอะไรนะที่เขาเรียกนกแก้วนกขุนทองนะครับ คือจำแบบเข้าใจแต่ถ้าท่านไม่มีทักษะการจำท่านเรียนอะไรมาแล้วท่านลืมหมดมันไม่เกิดประโยชน์เพราะมันไม่สามารถจะชักนำหรือนำสิ่งที่ท่านเรียนรู้มานั้นไปสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับตนเองและ คนรอบข้างและสังคมประเทศชาติได้ ผมจะบอกหลักการที่เป็นข้อตกลงของเรา 5 ประการ ซึ่งเป็นสุนทรียะเบื้องต้นในชีวิต ผมอยากให้ทุกคนปรับจูนตัวเองใหม่ ในความรู้สึกหรืออะไรก็แล้ว แต่ไม่ว่าใครจะมาจากไหนนะครับ ครอบครัวไหนมาจากเหนือใต้ออกตก ท่านจะมีความฝันว่าอยากจะเข้าสถาบันไหนอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าท่านเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติแล้ว ขอให้คิดว่าหนึ่งนะฮะสิ่งที่ท่านต้องทำและจะเรียนรู้ต่อไปเพื่อพัฒนาตนเอง แล้วเป็นสุนทรียะเบื้องต้นในชีวิตที่สำคัญมาก ข้อแรกเลยคือความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวท่านเอง แล้วรู้ถึงคุณค่าของตัวท่านเอง You should be proud of yourself, proud to present เคยไปดูหนังในโรงหนังใช่ไหมครับ <laughs> สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอนะสหมงคลฟิล์มหรือว่า Warner Bros. Proud to present Looney Tunes โอ้ยนี่ไม่ใช่ Looney Tunes นะฮะนี่มันเป็น Walt Disney นะครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมคือเดฟฟี่ดังวันนี้ที่จะมาพูดคุยกับทุกท่าน และมาจากค่ายวอร์เนอร์และ Looney Tunes ของพวกเรา in the three dimension world <laughs> นี่คือเรื่องราวของความภาคภูมิใจ ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านภาคภูมิใจในตัวท่านเอง แน่นอนที่สุดครับ อะไรอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ท่านยังคงมีคุณค่าแล้วท่านจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตได้แน่นอน ไม่ว่าท่านจะเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหน เมื่อท่านเป็นเพชร ท่านย่อมเป็นเพชรอยู่เสมอ ขอให้นึกตรงนั้นว่า you should be proud of yourself นี่คือข้อแรกที่เป็นข้อตกลงของวิชาเรานะครับ สลายทุกสิ่งทุกอย่างทลายกรอบหรือถอนมันออกให้หมดกับความคิดดั้งเดิมนะครับ แล้วกลับมาภาคภูมิใจแล้วต่อไปนี้ ท่านคือตัวของท่านแล้ว แล้วท่านกำลังเริ่มเป็นว่าที่บัณฑิต นิเทศศาสตร์บัณฑิต นิเทศศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติของเรา เราเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ได้รับพระราชทานนามมหาวิทยาลัยว่าเฉลิมพระเกียรติ ภูมิใจสิครับ ผมทราบแล้วผมรู้สึกทำงานที่นี่ ผมมีความภาคภูมิใจ เพราะผมได้ทำในสถานที่ที่ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดของสถานที่ทำงาน คือได้รับพระราชทานนามจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่คือสิ่งที่อยากให้นักศึกษาทุกท่านได้ภาคภูมิใจด้วย นั่นคือข้อหนึ่งข้อตกลงเรา ข้อที่ 2 ครับ You should be proud of your family and relatives. แน่นอนที่สุดครับ หลายคนมีครอบครัว แล้วก็อาจจะเคยงอนคุณพ่องอนคุณแม่ งอนญาติพี่ป้านะอางอนลุงพ่อแม่รักพี่มากกว่ารักน้องมากกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เคยมีถามว่าผมเคยมีไหมบางครั้งผมก็เคยมีเมื่ออยู่ในวัยนั้นนะครับ แต่เมื่อผ่านมาถึงจุดนี้แล้วมีหลาน 6 คนแล้วเนี่ยนะครับ ก็รู้ว่าจริง ๆ แล้วพ่อแม่ปู่ย่าตายายรักลูกหลานทั้งนั้นนะมากกว่าความรักคือความเป็นห่วงครับไอ้ความรักก็ส่วนหนึ่ง แต่เขาเป็นห่วงเราครับเขาอยากให้เราได้ดีอ่ะท่านมาเรียนหนังสือเนี่ยท่านเปิดวิชานี้ดูเนี่ยโห พ่อแม่รู้นะดีใจมากเลยลูกมันไม่ไปเปิด YouTube ดูนู่นนี่นั่นอะไรที่แบบว่าไม่มีสาระอะไรเงี้ยใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วบางทีอาจจะถูก ล่อลวงด้วยใครก็ไม่รู้ก็ได้ใช่ไหมฮะแต่เมื่อเปิดมาศึกษาหาความรู้ you should be proud of your family and relatives นะครับให้รักครอบครัวและญาติกาของเราครับนี่เป็นอีกประการหนึ่งที่ต้องปรับใจล้างใจใหม่เหมือนกับเพลงสมัยก่อนนู้น ล้างให้ออก ล้างให้ออกขอล้างใจเธอจากเขา ให้ออกต้องล้างจากเขาไปเลยนะและประการต่อมาครับข้อตกลงที่3ผมจะจบเบรกแรกนี้ใน5ประการของเราสุนทรียะสำคัญของเรานะครับประการที่3นี้คือ you should be proud of your education institute นะครับ อย่าง <laughs> ที่ผมบอกไว้นะครับฝันไว้หวังไว้อยากเรียนนู่นนั่นนี่โน่นโอ้โหมหาวิทยาลัย top 10 top 5 ของประเทศไทยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มานี่ครับภาคภูมิใจในการเป็นเด็กนิเทศหัวเฉียวเป็นเด็ก เภสัชพยาบาลสังคมสงเคราะห์นิติศาสตร์หัวเฉียวหัวเฉียวหัวเฉียวปืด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 นะเพราะฉะนั้นขอให้ภาคภูมิใจในสถาบันการศึกษาของเราทุกครั้งที่เดินเข้ามาในมหาวิทยาลัยของเราท่านต้องภูมิใจและเมื่อท่านภูมิใจรู้ว่าแต่งตัวนะฮะจะออกจากบ้านรู้ว่าโอ้ยวันนี้จะได้ไปเรียนได้แต่งชุดนักศึกษา มันมีสักกี่คนครับในประเทศนี้ครับที่จะได้แต่งชุดนักศึกษาเนี่ยครับแล้วมีสักกี่คนที่จะได้แต่งชุดนักศึกษาได้ใส่หัวเข็มขัดได้ใส่เข็มของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ มันไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะครับท่านอย่าใกล้เกลือกินด่างนะ take it granted ที่ฝรั่งเขาบอกนั่นน่ะเหมือนเป็นคนอื่นที่พี่เบิร์ตว่าไว้เหมือนเป็นคนอื่นที่เธอไม่เคยสนใจ พอใกล้ตัวมากก็ใกล้เกลือกินด่างมองข้ามความสำคัญและคุณค่าไป เห็นไหมครับใครหลายคนอยากเข้ามาอยู่ในนี้เขาไม่สามารถเข้ามาได้ครับแต่ท่านอยู่ในนี้แล้วท่านจะไม่ภาคภูมิใจมันได้ไหมเพราะฉะนั้น you should be proud of your education institute และสุนทรียะเบื้องต้นประการที่4ที่ท่านต้องทำต้องเป็นต้องฝึกถ้ายังไม่มี you should be proud of your environment and community ครับ ผมพูดถึงอะไรเรื่องของสภาพแวดล้อมและสังคมที่เราเป็นอยู่เนี่ย มันกินความหมายรวมถึงแม้แต่เรามาจากต่างภูมิภาคกันเช่นบางคนอยู่ภาคเหนือภาคใต้ผมเคยมีนักศึกษารุ่นพี่เรา บอกว่าเป็นผู้ชายไม่กล้าพูดไม่ค่อยกล้าพูดบอกทำไมอ่ะ ผมพูดแล้วมัน เป็นสำเนียงเพื่อนบอกว่าพูดเหน่อครับผมก็เลยไม่อยากพูดพูดแล้วก็อายเพื่อนบางคนบอกผมพูดแล้วตรงเดงผมพูดแล้วก็กลัวเพื่อนก็ล้อเนี่ยอย่างเงี้ยมีนะนี่ตัวอย่างนี่ไม่ใช่ไม่มีนะมีจริงๆเลิกครับเราเป็นเพื่อนกันเหนือใต้ออกตก เราต้องภาคภูมิใจในภูมิลำเนาเดิมของเราถิ่นฐานสภาพแวดล้อมเดิมของเราและต้องภาคภูมิใจในสภาพแวดล้อมที่เรามาอยู่ปัจจุบันนี้ท่านอาจจะเป็นคนมาจากต่างจังหวัดแต่เมื่อมาอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลก็แล้วแต่ภาคภูมิใจในสิ่งที่ท่านอยู่ในชุมชนนั้นพัฒนาชุมชนนั้นนะสร้างมิตรสร้างกัลยาณมิตรในชุมชนนั้นเรามีมิตรดีที่สุดนะฮะ เขาบอกว่าใน1ปีเนี่ยถ้าเราเพิ่มมิตรมาได้สัก สักเอาเดือนละกี่คนดีเอาเดือนละคนก็ได้อะมิตรใหม่นะปีหนึ่งแค่12คนทำได้ไหมครับ <laughs> ในชุมชนเนี่ยโหบอกเลยครับว่าทำยากนะฮะ <laughs> ในยุคปัจจุบันนี้นะแต่ถ้าทำได้เขาบอกว่ามีมิตรแม้จะเป็น 3-4 พันคนเป็นหมื่นคนยังน้อยไปหากมีศัตรูคนเดียวเพราะฉะนั้นการมีมิตรมากเป็นเรื่องดีครับศัตรูคนเดียวที่ว่าน้อยนั้นอาจจะทำให้ชีวิตของเรามันเดือดร้อนมันกลุ้มใจมัน นะฮะ ไม่รู้จะ มีศัตรูไปทำไมนะเพราะนั้นท่านต้องภาคภูมิใจมีมิตรกัลยาณมิตรเพื่อนบ้าน neighborhood ของเรานะครับแจ่มใสกันรักใคร่กันนะพอมาโรงเรียนมามหาวิทยาลัยแล้วมีเพื่อนนะ แน่นอนเราต้องมีคนละกลุ่มเนาะมันคนเรารสนิยมมันต่างกันน่ะ เราก็อยู่กลุ่มเราแต่เราก็ มีประสานสัมพันธ์กับเพื่อนกลุ่มอื่นๆเพราะฉะนั้นเราต้องรักใคร่ในกลุ่มเดียวกันในคณะเดียวกันเขารักใคร่กันแล้วแล้วเรายังต้องมีเพื่อนต่างคณะด้วย นี่เป็นเรื่องดีที่สุดเลยนะนั่นคือ you should be proud of your environment and community และประการสุดท้ายในช่วงนี้ที่อยากจะฝากไว้จำ5ข้อนี้แล้วเข้าห้องสอบสบายเลยนะถ้ามีการสอบนะครับถ้าไม่มีสอบก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปตกลงก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ผมว่าจำไว้ดีกว่าครับบอกแล้วนะฮะประการที่5นี้ก็สำคัญมาก ผมเลือกภาษาอังกฤษคำนี้มาเลยถ้าพูดถึงคำว่าประเทศเราจะนึกถึงคำว่า country หลายคนบอกว่าคันที่ไหนนะฮะไม่ได้คันที่ไหนแล้วครับนะฮะคือ country นี่แหละมันแปลว่าประเทศแต่ผมไม่อยากใช้คำนั้นผมอยากให้ทุกคน you should be proud of your motherland motherland โอ้โห mother แปลว่าแม่มามีมามีเห็นไหมฮะ land แปลว่าผืนแผ่นดินเป็นแผ่นดินแม่ของเราครับท่านต้องภาคภูมิใจในประเทศชาติบ้านเมืองของตนเอง อย่ารังเกียจโหนี่ในขณะที่ผมอัดนี่มันมีเรื่องอยู่ในสังคมมันเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมซึ่งผมพูดไม่ได้พอพูดไปแล้วท่านก็ลืมไปแล้วท่านก็ตาม ไม่รู้แล้วว่าทำไมเขาพูดถึงอะไรกันนะฮะเป็นเรื่องประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยนะฮะดูแคลนกันไม่ได้นะครับดูแคลนกันเดี๋ยวไปปิดโรงพักเลยนะฮะเอาเป็นว่า ประเทศใครใครก็ต้องรักผืนแผ่นดินใครแล้วเกิดมาถามว่าเกิดมาผืนแผ่นดินเนี่ยผืนแผ่นดินทำแผ่นดินทองประเทศไทยเราเนี่ย เราสุขสบายมีกินมีใช้มีงานทำนอนหลับโอ้ย มี3ฤดูนะครับมีร้อนร้อนนิดหน่อยร้อนมากร้อนปานกลางร้อนสูงสุดนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะครับมีร้อนมีหนาวมีฝนนะครับ มันเป็นประเทศที่เชื่อไหมครับว่าเป็นประเทศที่อากาศดีที่สุดเลยในโลกไปดูประเทศเพื่อนบ้านที่เขาเกิด ภัยต่างๆทางธรรมชาติเลยครับไม่น่าเชื่อนะโอ้โหสึนามิพายุแผ่นดินไหว volcano ภูเขาไฟระเบิด แผ่นโอ้โหมันแบบเสียหายย่อยยับประเทศไทยเนี่ยถึงว่าร้อนแต่ไม่ได้ร้อนมากสุดท้ายแล้วเราก็มีที่พักร้อนนะไม่ได้หนาวเกินไปฝนตกก็ตกมานะน้ำท่วมก็นิดหน่อยเดี๋ยวก็รอระบายไปนะสุดท้ายแล้วเราก็เพียบ มีความสุขเพราะนั้นเกิดมา ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ผมขออนุญาตที่จะยกคำกล่าวนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีใช่ครับนะนี่เราพูดถึง wording นี้เนี่ยเฉพาะ wording ว่าเป็น wording ที่มันได้ใจและได้ความหมายว่า ถ้าเราเกิดมาแล้วมีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะใช้ชีวิตที่สุขสบายแล้วทั้งตัวเราและครอบครัวและลูกหลานของเราในอนาคตแล้ว เราต้องตอบแทนบุญคุณแห่งนี้แล้วเราต้องรักเขา Motherland เป็นแผ่นดินแม่ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรักแม่ของเรานะฮะเรามีแผ่นดินของตัวเราเองประเทศไทยนะครับ นี่คือสุนทรียะเบื้องต้น 5 ประการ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  <laughs> มีเล่นกล้องนิดหน่อยนะครับ ท่านต้องมีนะครับ ถ้าท่านไม่มีแล้วก็ตกอุ้ยถ้าท่านไม่มีมันก็จะไม่แบบว่ามันก็จะไม่บรรลุเป้าหมายของการเรียนในคลาสแรกของเรานะฮะคุณทีพยกสัญญาณแล้วนะครับ ว่าให้ผมไปพักดื่มน้ำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาในช่วงต่อๆไปนะครับใน